สวัสดีช่วงบ่ายที่อากาศร้อนๆ นะครับ บ้านสวนยินดีครับ เตรียมผักสาบส่งให้ลูกค้านะครับ ช่วงนี้ต้นกล้าผักสาบก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าพอช่วงฤดูร้อนเนี่ย เขาจะเริ่มทอดยอด จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเริ่มทอดยอดนะครับ การจำหน่ายก็ต้นละ 20 บาทเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียดในการจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กำลังจะทอดยอดนะครับ ต้นผักสาบกำลังจะทอดยอด อันนี้ในถุง ถุงขนาดเท่าไหร่ 3 คูณ 3 คูณ 7 นะครับ ที่เห็นสวยๆ งามๆ ต้นอวบๆ ประมาณนี้นี่คือหลังจากที่ชำเหง้าเสร็จปุ๊บ มาไปได้ระยะหนึ่งแล้วก็โรยหน้าด้วยอะไรนะครับ แกลบหมักขี้ไก่นะครับ บางๆ นะครับ แกลบหมักขี้ไก่บางๆ นะครับ ก็เห็นผลนะครับ ผ่านไปเดือน 2 เดือนก็เห็นผลว่าต้นสวยงามใบใหญ่นะครับ ต้นสวยงามใบใหญ่ แล้วก็เริ่มทอดยอดด้วยครับ ทีนี้มาดูวิธีการที่ผมส่งนะครับ ผมส่ง อันนี้เป็นกล่องขนาดเล็กนะครับ กล่องขนาดเล็ก อันนี้ผมใส่ 5 ต้นนะครับ 5 ต้นก็ยัดๆ ไปนะครับ ก็ยัดๆ ไป 5 ต้นครับ ก็ต้นละ 20 บาทครับ แต่ทีนี้ค่าส่งก็คือตามจริงอะนะครับ แล้วก็บวกค่ากล่องด้วยนิดหน่อยนะครับ อันนี้กล่องนี้เป็นกล่องขนาด G นะครับ กล่องขนาด G ก็กล่องใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย อันนี้ใส่ได้ทั้งหมด 12 ต้นนะครับ ผมจะใส่ทั้งหมดไป 12 ต้นนะครับ 12 ต้นก็ 12 2 24 นะ 240 บาทนะครับ 240 บาท อันนี้ค่าส่งก็คือตามจริงนะครับ ค่าส่งตามจริง น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อยนะครับ อาจจะถึง 10 กว่ากิโลด้วยซ้ำนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมคิดก็คือความคุ้มค่าของต้นไม้ที่เราจะนำไปปลูกก็คือเขาพร้อมที่จะปลูกเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องล้างดิน ล้างราก แล้วก็นำไปชำอีก 2 เดือน อย่างที่ผมเคยนำเรียนทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านคิดว่าราคานี้มันสูงเกินไปก็เลือกวิธีการสำหรับการจัดส่งคือการล้างดินส่งนะครับ แต่ท่านต้องนำมาชำเอง อันนั้นค่าส่งถูกครับ ค่าส่งถูกนะครับ เหมาจ่ายไปเลยครับ 70 บาท 80 บาท แค่นั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือค่าส่งตามจริง เพราะว่าผมส่งแบบทั้งถุงนะครับ ส่งทั้งถุงดินนะครับ ส่งทั้งถุงดินนะครับ ก็อาจจะมีเอาดินออกนิดหน่อยเพื่อช่วยลดน้ำหนักบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเซตที่จะจัดส่งในวันนี้นะครับ ใบกำลังเขียวงามเลยนะครับ ใบกำลังเขียวงาม สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจลองทักมานะครับ แต่ว่าค่าส่งตามจริงนะครับ แต่ว่าคงไม่เกิน 200 บาทต่อกล่องนะครับ ค่าส่งนะครับ ก็หลายท่านก็คิดว่าเป็นราคาที่สูงนะครับ หลายท่านที่รับได้ก็ลองอันนี้มานะครับ ลองทักมานะครับ ใต้คลิปก็ได้ครับ หรือแอดไลน์ที่ 0892736905 นะครับ บ้านสวนยินดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ